ใครที่เคยปวดข้อหรือมีคนใกล้ตัวที่ต้องทนกับอาการนี้ น่าจะเข้าใจดีนะครับว่ามันทรมานแค่ไหน แล้วไอ้เจ้ากระดูกอ่อนที่มันสึกไปเนี่ย มันก็เหมือนของที่เสียแล้วเสียเลย ซ่อมไม่ได้ แต่จะเป็นยังไงถ้ามันไม่จริงอีกต่อไป วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ถึงความหวังครั้งใหม่ที่อาจจะมาเปลี่ยนทุกอย่างที่เราเคยรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคข้อเสื่อมเลยก็ได้ เริ่มต้นกันที่ตัวเลขนี้เลยครับ 528 ล้านคน เยอะขนาดไหน คือมันมหาศาลมากเลยนะครับ นี่คือจำนวนคนทั่วโลกที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรคข้อเสื่อม มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันคือความเจ็บปวดในทุกๆก้าว คือข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของคนจริง ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นใครสักคนในครอบครัวเรา หรือเพื่อนเรา หรืออาจจะเป็นตัวเราเองในวันข้างหน้าก็ได้ คำพูดนี้มาจากดรชาลส์ KF ชานจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ เขาบอกว่ากระดูกอ่อนแทบจะไม่มีศักยภาพในการฟื้นฟูตัวเองเลยในวัยผู้ใหญ่ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเนื้อเยื่อที่ซ่อมตัวเองไม่ได้เลยครับในร่างกายเราเนี่ยสึกแล้วสึกเลย หายแล้วหายเลย นี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาที่ทำให้โรคข้อเสื่อมมันรักษายากนักหนามาตลอด โอเค แล้วทำไมล่ะ ทำไมเจ้าเนื้อเยื่อตัวเนี้ยมันถึงได้ดื้อด้านขนาดนั้น เรามาดูกันครับว่าธรรมชาติของมันเป็นยังไง กระดูกอ่อนข้อต่อเนี่ยนะครับลองนึกภาพตามนะ มันก็เหมือนกับโช้คอัพที่ดีที่สุดในโลก รวมกับพื้นผิวที่ลื่นสุดๆ อยู่ตรงปลายกระดูกของเรานั่นแหละครับ หน้าที่ของมันก็คือรองรับแรงกระแทกทำให้กระดูกมันขยับเสียดสีกันได้แบบ smooth ไม่มีสะดุด แต่พอเจ้าเบาะรองลื่นๆ นี่มันพังไปโอ้โห ทีนี้แหละครับ ทุกการเคลื่อนไหวจากที่เคยเป็นเรื่องปกติ ก็จะกลายเป็นความเจ็บปวดขึ้นมาทันที ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ นักวิทยาศาสตร์พยายามหาวิธีแก้ปัญหานี้มาตลอด แต่มันก็ต้องยอมรับว่าความสำเร็จที่ได้มามันค่อนข้างจำกัดมากเลย อย่างเช่นวิธีที่เรียกว่า microfracture นะครับ หลักการคือไปเจาะกระดูกให้มันมีรูเล็กๆ เพื่อหลอกให้ร่างกายคิดว่าต้องซ่อมแซม แล้วมันก็ซ่อมนะครับ แต่ปัญหาก็คือสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาทดแทนเนี่ย มันไม่ใช่กระดูกอ่อนไฮยาลินแบบของเดิมที่ดีๆอะครับ แต่มันดันไปสร้างกระดูกอ่อนเส้นใยขึ้นมาแทน ซึ่งในตัวหลังเนี่ยมันเหมือนเนื้อเยื่อแผลเป็นมากกว่า ทั้งหยาบทั้งแข็งแล้วก็พังเร็ว คือมันดีไม่เท่าของเดิมเลยสักนิด และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมด คือแทนที่เราจะพยายามหาอะไรจากข้างนอก มาแปะหรือมาทดแทนของเก่า จะเป็นยังไงถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมดเลย ถ้าเราสามารถไปสะกิดหรือปลุกเซลล์เก่าที่มันมีอยู่แล้วในร่างกายเราเนี่ย ให้มันลุกขึ้นมาสร้างกระดูกอ่อนใหม่ได้ด้วยตัวของมันเองล่ะ นักวิจัยที่สแตนฟอร์ดเนี่ยเขาไปเจอตัวการสำคัญครับ มันคือโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า gerozyme หรือ 15PDH ให้ลองนึกภาพว่าโปรตีนตัวนี้มันคือแป้นเบรกของระบบซ่อมแซมร่างกายครับ พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะ ร่างกายเราก็จะสร้างแป้นเบรกตัวนี้ออกมาเยอะขึ้น คอยเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลาทำให้การฟื้นฟูอะไรต่างๆ มันช้าลงหรือหยุดไปเลย นี่แหละตัวการ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามีแป้นเบรกอยู่ วิธีแก้ปัญหามันก็เลยตรงไปตรงมาอย่างน่าทึ่งเลยครับ คือเขาพัฒนายาตัวหนึ่งขึ้นมา ที่ไม่ได้ใช้สเต็มเซลล์อะไรจากข้างนอกเลยนะครับ แต่ยาตัวนี้จะเข้าไปบล็อกการทำงานของเจ้า Geozyme โดยตรง มันก็เหมือนกับเราเอายาเข้าไปยกเท้าออกจากแป้นเบรกนั่นแหละครับ พอเบรกถูกปล่อย เซลล์กระดูกอ่อนเดิมที่หลับไหลอยู่มันก็เลยกลับมา active แล้วก็เริ่มกระบวนการสร้างกระดูกอ่อนที่ดีๆ ขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง แล้วผลลัพธ์ที่ได้ ขนาดตัวนักวิจัยเองยังทึ่งเลยครับ ดรนิดีบูธานีบอกเองเลยว่า การฟื้นฟูกระดูกอ่อนได้มากขนาดนี้ในหนูทดลองสูงวัยทำให้เราประหลาดใจมาก ผลลัพธ์มันน่าทึ่งจริง ๆ คือมันว้าวมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ได้ผลในหนูแก่ๆนะครับ แต่มันยังทดลองแล้วได้ผลกับตัวอย่างเนื้อเยื่อของมนุษย์จริง ๆ ด้วย นี่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ทีมของสแตนฟอร์ดทีมเดียวนะครับที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ จริง ๆ แล้วมีอีกหลายแนวทางเลยที่น่าสนใจมาก ๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามจะปลุกพลังการซ่อมแซมของร่างกายเราเองอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือโมเลกุลเริงระบำครับ ชื่อน่ารักมาก อันนี้มาจากมหาวิทยาลัย Northwestern แนวคิดก็คือเขาจะฉีดของเหลวชนิดพิเศษเข้าไป พอเข้าไปในร่างกายปุ๊บ โมเลกุลพวกนี้มันจะจัดเรียงตัวเอง กลายเป็นเหมือนนั่งร้านขนาดนาโนขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วนั่งร้านเนี่ยแหละครับที่จะเป็นโครงให้เซลล์ของเราเองเนี่ยค่อยๆไต่แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาได้ตรงจุดเป๊ะๆเหมือนมีไกด์นำทางให้เลย อีกอันที่เจ๋งไม่แพ้กันคือ การกระตุ้นด้วยไฟฟ้าหรือ Electric Kick อันนี้มาจากมหาวิทยาลัย Connecticut เขาใช้เจลชนิดพิเศษที่พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราขยับตัว เจลตัวนี้มันจะเปลี่ยนแรงเคลื่อนไหวของเรา ให้กลายเป็นเหมือนประกายไฟฟ้าเล็กๆครับ ไฟฟ้าอ่อนๆนี่แหละ ที่จะไป jump start ปลุกเซลล์ให้กลับมาทำงานซ่อมแซมตัวเองอีกครั้ง คือฉลาดมาก ใช้พลังงานจากการเคลื่อนไหวของเราเอง มารักษาร่างกายเราเองเลย พอได้ฟังเรื่องราวที่มันน่าตื่นเต้นขนาดนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่เราจะได้ใช้เทคโนโลยีพวกนี้จริง ๆ โอเค เราไปดูไทม์ไลน์ความเป็นไปได้กันหน่อยดีกว่าครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเส้นทางจากห้องแลบไปสู่การใช้งานจริงเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนมาก แล้วก็ต้องเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยสุดๆ ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ผ่านขั้นทดลองในหนูในกระต่าย แล้วก็กำลังเริ่มทดลองในสัตว์ที่ใหญ่ขึ้น แต่มันมีข่าวดีมากๆอยู่อย่างหนึ่งครับ คือไอ้ยาที่เข้าไปบล็อก 15 PDHT แบบเดียวกันเนี่ย มีตัวหนึ่งที่เขาเอาไปทดลองกับคนจริง ๆ แล้วนะครับในเฟส1สำหรับรักษากล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่บอกว่า เฮ้ย แนวทางนี้มันมาถูกทางแล้ว แล้วก็ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วครับ สุดท้ายนะครับ งานวิจัยทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็ทิ้งคำถามที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความหวังไว้ให้เราครับว่า หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อ เป็นไปได้ไหมว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการรักษาอาการปวดข้อที่เคยเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะเหลือแค่การฉีดยาง่ายๆ ไม่กี่เข็ม แล้วการผ่าตัดที่น่ากลัว ก็อาจจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าในอดีต นี่แหละครับ คืออนาคตที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามสร้างมันขึ้นมา เพื่อคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนอีกหลายร้อยล้านคนเลยทีเดียว